ใส่หูแล้ว โยมกระซิบกันตรงไหนก็ได้ยินแล้ว ไปอยู่ที่แคนาดา หู สองข้างเนี่ย ราคาหกพันเหรียญ ราคา หกพันเหรียญก็ข้างละสามพันเหรียญ สามพันเหรียญก็ข้างละเก้าหมื่น พอเวลาเราไปทำเสร็จ หมอก็ตรวจ อะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลา เราจะจ่ายเงินแล้วก็เอาเงินไปจ่าย ไอ้หมอบอกว่าไม่ต้องจ่าย ทำไมถึงไม่ต้องจ่ายเพราะว่ารัฐบาลจ่ายให้แล้ว หมอมันก็ไม่เอา ตกลง สองข้างนี้ ทำให้หูได้ยินดี ว่า thank you thank you thank you รัฐบาลแคนาดา เวลาที่ ไปทำตา ก่อนจะมานี่หลวงพ่อก็ไปทำตา ตาข้างขวา มันทำอยู่ไม่นาน แล้วก็ ปิดไว้สามวันปิดไว้สามวัน เวลาจะเปิดมันก็ไม่ให้เปิดเอง มันเออมันต้องเปิด อย่าไปเปิดเองนะ เราก็รำคาญจะเปิดเองอยู่แล้ว ก็ไป เขาก็ เปิดให้ เปิดให้ ตาทำตานี่แพงนะ แต่ข้างข้างนึง หมายความว่าอย่างน้อยก็ต้องสามสี่พัน เอาโยมเอาเงินไปจ่ายให้ที เอาไปจ่ายบอกหมอไม่เอาทำไมไม่เอาบอกว่ารัฐบาลออกให้แล้ว เอ๊ะมันหลายครั้งแล้วก็ถามว่า เวลาที่หลวงพ่อจะฉันอย่างที่ฉันยาเนี่ย ที่อยู่เมืองไทยนี่ฉันอย่างเดียวกัน ที่เมืองไทยนี่ หลวงพ่อจะไปเอายาสามเดือนต่อครั้ง สี่เดือนปีสี่เดือนเพราะว่าปีหนึ่งสามครั้ง ครั้งละสามหมื่น แต่ก่อนที่หลวงพ่อมาใหม่ๆนี่ไม่มีปัจจัย ไปกลัวๆเสร็จแล้ว ก็ให้ยายาไปเอา ก็เอา แปดพัน หลวงพ่อ ไม่มีไม่มีถึงแปดพันนะ ไม่มีแปดพันหมอก็ไม่ให้ ไม่ไม่รู้จะทำยังไง ก็ กลับมาเรียอะไรกันได้โอ้ยกว่าจะได้เงินไป ให้ หมอหมอบอกว่าโอ้โห ยามันทำไมมันแพงอย่างนี้ สองอาทิตย์กว่าจะได้ไปเอายามาได้ นี่ยาอย่างเดียวกันเนี่ย ไป ที่เมืองแคนาดา ยาอย่างเดียวกันนี่ บอกว่าเรือเที่ยวหนึ่งนี่จะสามหมื่น คือที่ที่นี่นะสามครั้งสามหมื่นเที่ยวละสามหมื่น เราก็สามหมื่นมันก็ต้องพันหนึ่งอ่ะ พันเหรียญ เอาไปให้ เอาไปให้หมอ หมอบอกว่า อยู่จ่ายแค่สิบเปอร์เซ็นต์พอแล้ว สิบเอ่อสิบเปอร์เซ็นต์ก็เก้าร้อยเก้าร้อยบาทหรืออะไรอย่างเงี้ย ทีหลังมาบอกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ต้องเออสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ต้องสะใจแล้วงั้น ทำไมที่ไม่ต้องจ่าย บอกว่าหลวงพ่อเป็น senior แล้ว senior ก็แปลว่าคนแก่ โดยมากเนี่ยจะไปโรงภาพยนตร์จะไปเข้าที่ราชการ ที่เขาต้องผ่านแล้วต้องเสียเงินเนี่ย อายุอย่างหลวงพ่อนี่เขาไม่เก็บแล้ว เวลาที่หลวงพ่อไปฉัน แต่ก่อนก็ไปฉันสตาร์บัค หลวงพ่อต้องฉันกาแฟแก่ๆไม่งั้นนอนไม่หลับ เพราะ ไม่ได้ฉันกาแฟนอนไม่หลับหรอก ไม่รู้ร่างกายมันกลับไปยังไงแล้วกาแฟนี่ต้อง เอ่อสตาร์บัคด้วยอย่างอื่นก็ไม่ไม่ถูกคอ เป็นสตาร์บัคสตาร์บัคก็ หลวงพ่อต้องจ่ายครั้งหนึ่งเรียกว่า เอ็กซ์เพรสโซ่ double เอ็กซ์เพรสโซ่มันชื่อของกาแฟ double ก็คือสอง หลวงพ่อต้องสองช็อต เขากินช็อตเดียวก็เกือบตายแล้วมันแก่ หลวงพ่อเอาสองช็อต สองช็อตก็สองเหรียญ สองเหรียญหลวงพ่อไปทุกวันทุกวันเนี่ย มันก็หลายปีอ่ะฉันไปหลายปี หมดไปสองพันถ้วย สองพันเที่ยว โยม โยมไปส่งเนี่ยขับรถไปส่งเนี่ย เขาไปส่งทีหนึ่งหลวงพ่อก็ขีดไว้ส่งทีหนึ่งหลวงพ่อก็ขีดไว้ ขีดไปขีดมาได้สองพันขีด โอ้โหโยมนี่ส่งหลวงพ่อสตาร์บัคซะ สองพันขีดเลย หมายความว่าสองพันเที่ยว ไอ้เที่ยวหลังๆมันเนี่ยจะ หลวงพ่ออายุ เก้าสิบแล้ว อายุเก้าสิบแล้วไอ้ร้านไอ้ร้านกาแฟมันก็ไม่คิดตังค์อีกแล้ว พอมันเห็นหน้าพอมันเห็นหน้ามันมีมันจำรถได้ พอมันเห็นหน้ามันทำไว้เสร็จเรียบร้อยไปถึงนั่งฉันเลยเสร็จแล้วก็กลับ เอ่อเกิด เมืองแคนาดาเล่าให้โยมฟังนิดหน่อยว่า ถ้าหากว่าที่ไหนมีคุณธรรมแล้วที่นั่นก็มีความสุข ถ้าหากว่าขาดคุณธรรมเมื่อไหร่ก็ต้องมีความทุกข์ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นในวันนี้ หลวงพ่อก็จะอธิบาย ถึงเรื่องมนุษย์ มนุษย์เนี่ยเขาแปลว่าคนมีใจสูง มนะอุตตระ แล้วเขาก็มาบวกกันเข้า กลายเป็นมนุษย์ เราเรียกกันว่ามนุษย์ เพราะอะไร เพราะว่ามนุษย์เนี่ย สามารถคิดได้ พูดได้ สื่อสารกันได้ ทำอะไรต่างๆเนี่ย มีความประเสริฐกว่าพวกสัตว์ทั้งหลาย พวกสัตว์ทั้งหลายที่ มันเกิดมาเป็นพันปีหมื่นปีนี่มันมันก็โบโบเบเบ อะไรมันก็ไม่ได้มีความเฉลียวฉลาดเหมือนคน เพราะฉะนั้น พวกเราที่เรียกว่ามนุษย์นี่ พระพุทธเจ้าจึงได้สอนว่า มนุษย์นี่ถ้าจะเป็นมนุษย์จริงๆคือมนุษย์นี่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามนุษย์สามนุษย์โสมนุษย์เทโว มุมนุสสะอริโยมนุสสะอรหันโต มนุสสะเปโตมนุสสะนริยโก มันเนี่ยเป็นมนุษย์ แต่ว่าที่จริงแล้วคนนั้นคือสัตว์ แล้วถ้าหากว่าเป็นมนุษย์ คนนั้นมีธรรมะก็เป็นเรียกว่าเป็นเทวดา ถ้าเป็นมนุษย์ แล้วก็เป็นมนุษย์จริงๆก็ชื่อว่ามนุษย์สมนุษย์โส อย่างนี้ มนุษย์มนุษย์โสเนี่ยเขาจะต้องอยู่ในตั้งอยู่ในธรรมอะไรจึงจะเรียกว่า เป็นมนุษย์มนุษย์โส มีธรรมอยู่สองอย่างที่ มนุษย์จะต้องเป็นตัวมนุษย์จริงๆที่ท่านแสดงไว้ว่าธรรมสองอย่างคือหนึ่ง ความละอายแก่บาป สองความเกรงกลัวต่อบาป ในภาษาบาลีท่านเรียกว่าหิริ ความละอายต่อบาปโอตตัปปะคือความเกรงกลัวต่อบาป ทั้งสองอย่างนี้ ถ้าหากว่า ผู้ใด ล่วงละเมิด คือหมายความว่าทำบาปเกิดขึ้นน่ะมันจะเป็นมนุษย์เปโต อย่างไปขี้โกงเขาบ้างอย่างจะไปหลอกลวงเขาบ้าง อย่างที่ พากัน ไม่รู้จักทำบุญทำทานบ้างอะไรอย่างเนี้ย พวกนี้ก็จะเข้าอยู่ในเขตมนุษย์เปโต คือตัวเป็นมนุษย์แหละแต่ตายเมื่อไหร่ก็ไปเป็นเปรตเมื่อนั้น มันเป็นอย่างนั้น <coughs> ทีนี้บางพวกเนี่ยใจอำมหิตโหดร้าย ไม่รู้จัก ต่ำจากสูงไม่รู้จัก อะไรต่างๆมาคือ ไม่รู้ว่ามันเป็นบาปกินเหล้าว่าไม่ใช่บาป กินยาเสพติดก็ว่าไม่ใช่บาปฆ่าสัตว์ฆ่ามนุษย์ก็ไม่ใช่บาป โกหกหลอกลวงก็ไม่ใช่บาปอย่างนั้น นั่นมันเข้าใจผิดพอเข้าใจผิดอย่างนั้นแล้วเราก็ไปทำในสิ่งที่ไม่ดี นั่นท่านเรียกว่า มนุษย์นริยโก มนุษย์นริยโกเนี่ย คือเขาเรียกว่า พูดง่ายๆก็คือสัตว์นรก เรียกว่า ตามภาษาบาลีว่ามนุษย์ นิรยนิยโก อย่างนี้เป็นต้น <coughs> เมื่อ บุคคลผู้นั้นตายไป แน่นอนต้องไปเมืองนรกแน่ไม่ต้องสงสัย ทีนี้ มนุษย์เทโว มนุษย์เทโวนั่นคือเขาทำอะไรเขาเรียกว่ามนุษย์เทโว มนุษย์เทโวคือคนที่รู้จักทำบุญรู้จักฟังเทศน์ รู้จักนั่งสมาธิรู้จักระงับจิตใจของตน แล้วก็บำเพ็ญการกุศลนานับประการ นี่เขาเรียกว่ามนุษย์เทโว เมื่อตายไปเมื่อไหร่ก็ไปเป็นเทพมานั้น มันเป็นอย่างนั้น นี่คือความจริงเราพูดตามความจริงมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ย เราจะไปทำสิ่งที่เรียกว่าเป็นบาปนั่นนึกว่ามันทำแล้วแล้วกัน มันไม่ใช่ทำแล้วมันจะติดตนตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ เพื่อที่จะตามล้างตามผลาญ ส่วนว่าเราพากันทำบุญ บุญก็จะ ตามไปส่ง ผลดีให้กับเราเนี่ยเรียกว่าสนับสนุน ให้มีความสุขให้มีเงินมีทองมีข้าวมีของมีทรัพย์สินสมบัติ อะไรต่างๆนี้เขาเรียกว่ามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ในเป็นโชคดีที่สุดที่พวกเราเกิดมาแล้วพบพระพุทธศาสนา เราเราก็ได้เห็นว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดี เราสามารถเลือกได้ เรามีอิสระที่จะเลือกได้เต็มที่สร้างบุญ ไม่มีใครมาขัดขวางได้ เราละจากการทำบาปเราก็ถือว่าเรามีศีล ก็ไม่มีใครขัดขวางได้ เราต้องการอยากจะทำสมาธิ เราก็ทำสมาธิด้วยความเป็นอิสระ ไม่มีใครมาขวางกั้นได้ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นในชีวิตที่เรามีอยู่เนี่ย ขอให้พากันมีสติ คำว่าสตินี่คือแปลว่าความระลึกได้ ความระลึกได้ข้อนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องเตือนใจ แต่ว่าการที่จะให้ดีนั้น ต้องสร้างสติเอาไว้เป็นเครื่องสำรอง ในเมื่อเวลาคนเรานั้นมันอาจจะมีเผลอ เวลามันเผลอแล้วมันไม่เข้าใจหรือเห็นผิดเป็นถูกไปเลย นั่นก็เรียกว่าเผลอ ถ้าเผลอ ก็คือการขาดสติ ถ้าไม่เผลอก็คือการมีสติ ทีนี้การที่จะมีสติสำรองได้นั่น ก็ต่อเมื่อเราทำสมาธิ เพราะว่ามาทำสมาธิแล้วมันก็ผิดพลังจิต พอผิดพลังจิตแล้วพลังจิตก็กลายเป็นสติ สติก็จะ อยู่ที่จิตของเราแทรกซึมอยู่ที่จิตของเราฝังสนิทอยู่ที่จิตของเรา แล้วพลังจิตที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยอย่างเราทำสมาธิห้านาทีสิบนาที สามสิบนาทีอะไรก็ตาม เราทำเท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่หาย สูญสลายตัวมันจะกลับไปนอนเนื่องอยู่ในจิตของเรา แล้วเมื่อกลับไปนอนเนื่องอยู่ที่จิตของเราแล้วมันก็มีสติคิดได้ ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำสมาธิซะเลย มันก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาสะสมที่ตรงสติเนี่ยเอาอะไรมาสะสม มันก็ไม่มีอะไรสะสมก็ต้องปล่อยว่างเปล่า พอปล่อยว่างเปล่ามันก็หมด เอ่อเขาเรียกว่าหมดสติ เมื่อเป็นเช่นนั้นเขาเขาก็จะต้องทำบาปสารพัดที่เขาสามารถจะทำได้ก็ทำไปเรื่อยไป คนเรานั้นอ่ะ มันมีทิฏฐิมันมีมานะถือตัวว่าเราเนี่ยยอดกว่าคนอื่น ถือไปถือมาเขาว่าเหนือฟ้ามันต้องมีฟ้า มันก็ต้องมีคนยอดกว่าเขาต่อไปอีก คนยอดกว่าเขามันก็ต้องมีคนยอดกว่าเขาต่อไปอีก เรื่องมันก็เลยเป็นเรื่องที่ ทำให้เกิดมีมานะมีทิฏฐิถือตนถือตัว อะไรใครแนะนำสั่งสอนก็ไม่ฟัง อะไรอย่างนี้ถ้ามันเกิดขึ้นกับผู้ใดเมื่อไรนะ ให้รีบหาหนทางแก้ไข อย่าไปปล่อยให้ ไอ้ความมานะทิฏฐิหรือว่า ความไม่ดีเหล่านี้ฝังสนิท เพราะว่าความไม่ดีเหล่านี้เนี่ย เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมันกลายเป็นจุดดำ จุดดำตัวนี้มันไม่มันเล็กกว่าเข็ม แต่ว่ามันมีอิทธิพลยิ่งกว่า เอ่อหมายความว่ามีอิทธิพลยิ่งกว่าเหล็ก แข็งยิ่งกว่าเหล็กมันเหนียวแน่นที่สุด ก็คือตัวจุดดำนั้น จุดดำเพราะฉะนั้น ในการที่เราจะแก้ไขพวกนี้นั้นก็คือการส่งเสริมสติของเรานี่ ให้มีความแก่กล้ายิ่งขึ้น หลวงพ่อเองแม้จะทำสมาธิมานับ โอ้ยไม่รู้กี่แสนกี่อะไรครั้งก็นับไม่ถ้วนแล้ว ก็ยังนั่งสมาธิอยู่เมื่อเช้าก็ยังนั่งสมาธิอยู่ก่อนจะออกมานี่ ไม่งั้นเพราะอะไร เหมือนกันกับพวกเขาเป็นเศรษฐี ยิ่งเป็นเศรษฐีเงินก็ยิ่งเข้า ไอ้คนจนน่ะ ยิ่งยิ่งจนมันก็ยิ่งไม่มีเงินจะใช้ นี่คนเป็นเศรษฐีวันหนึ่งเข้าสองล้านวันหนึ่งเข้าสองเป็นสิบล้านยี่สิบล้านอะไรมันก็เข้ามัน แต่ว่าคนจนเนี่ยเอาสักร้อยหนึ่งก็เกือบตาย อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ในสิ่งที่เราจะสร้างสติของเราขึ้นมาเนี่ย เราจำเป็นจะต้องทำเป็นคนรวย คือว่าหมายความว่ารวยสติ รวยสติก็คือการที่ สามารถถอน จุดดำเขาเขาเรียกว่าจุดดำออกไปจากจิตใจของเราให้ได้ มันก็จะทำให้เรามีความเบา และมี ความแน่นอนคือว่าเราไม่ต้องไปอบายภูมิ เพราะว่าถ้าหากว่าเรามีจุดดำอยู่แล้วนี่เราไม่แน่ มันจะเวลาที่เราตายมันอาจจะไปเป็นสุนัขทันทีก็ได้ เขาเรียกว่าอบายภูมิรออยู่แล้ว แต่ว่าคนที่ทำความดีเนี่ย พวกเทพเขารอรับ เขารอรับผู้ทำความดีอยู่แล้ว พวกเทพนี่เขามีความสบายมีอายุก็ยืน อย่างต่ำที่สุดห้าพันปี ในเมืองสวรรค์ห้าพันปีในเมืองสวรรค์นี่โอ้ย นับโกดปีในเมืองในเมืองมนุษย์อย่างนี้ เพราะฉะนั้นมีอุบาสกคนหนึ่ง แก มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ทำบุญจนกระทั่งถึงวาระสุดท้าย มีลูกหลายคนหกหกเจ็ดคน ตอนที่แกจะหมดชีวิตเนี่ย ไอ้ราชรถที่จากเมืองสวรรค์มารับแก ว่า เนี่ยรถมารับแล้ว และทีนี้ ก็ รถเมื่อรถจากสวรรค์มาจอดเขาเรียกว่ารถทิพย์ รถเนี่ย เหมือนกับว่ารถยนต์รถไฟอะไรอย่างเงี้ยรถเนี่ย แกก็บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน อยู่ไว้ที่นี่ก่อน ทีนี้พวกลูกก็พากันเสียใจ เสียใจว่าพ่อเพ้อ ทำไมพ่อทำบุญมาตั้งแต่เยอะตั้งแยะ จนจะตายนี่ทำไมพ่อมาเพ้ออย่างนี้ ชาวพ่อก็บอกว่าเฮ้ยกูไม่ได้เพ้อ มันของจริงของจริงก็ลูกไม่เห็นน่ะเพราะว่ารถทิพย์นี่ตามนุษย์ ที่อย่างเราเราอย่างนี้มองไม่เห็น แต่ว่าคนที่ มีดวงตาเห็นธรรมซะแล้วเนี่ยมันมองเห็น แต่ก็ไม่เห็น ทีนี้พ่อก็บอกว่ามึงไม่เชื่อ พวกมึงไม่เชื่อมึงก็เอามาลัยเอาดอกไม้มา ร้อยเป็นพวงมาลัยเข้า นี่โยนลงไปที่กูนี้กูจะชี้นิ้วให้ อุบาสกนั่นก็ชี้นิ้วให้ แล้วก็ พวงมาลัยของลูกที่เขาทำ มันก็ไปเกาะอยู่ที่ ราชรถนั่น ห้อยแต่ว่าพวกที่ลูกๆก็ไม่เห็นราชรถเห็นแต่ดอกไม้มันห้อยอยู่ในบนอากาศอย่างนี้ นี่ก็คือว่าเมื่อเวลาคนที่สร้างความดี เลิกเอ่อเรียกว่าสามารถถอดถอนจุดดำออกไปได้ อุตส่าห์ตั้งใจ สร้างความดีขึ้นมา ความดีก็จะช่วยเขา แล้วก็ สวรรค์ก็รออยู่ ดีกว่าเราจะไปอบายอบายรอเรานั่นน่ะเราจะไปทุกข์ยากลำบาก เอ่อถ้าหากว่าไปเกิดเป็นหมาก็ลำบากแท้ๆไม่รู้จะพูดว่าอย่างไรแต่ก่อนฉันเป็นพ่อแกนะ หมามันก็พูดไม่เป็น อย่างนี้มันก็ต้องเสวยกรรมไปจนกว่าจะหมดกรรม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าอย่าทำเลยบาปอย่าทำซะเลยดีกว่า ให้พากันสร้างบุญสร้างกุศลเถิดสวัสดี เอา มาตรงนี้อีกแล้ว